สวัสดีครับ ในที่สุดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2022-2023 ก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในฤดูกาลนี้มันเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่เบียดลุ้นแชมป์และแย่งกันหนีตกชั้นมันที่สุด ซึ่งในวันนี้เลยจะพาทุกคนไปพบกับ 10 ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลแรกได้แก่ อันเดรส เปเรล่า มิดฟิลด์ตัวรุกชาวบราซิลวัย 27 ปี ที่ฟูแล่มทำการซื้อตัวมาจากแมนยูด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ โดยอันเดรส เปเรล่าเขาลงสนามในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด 38 นัดซัดไปได้ 5 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์พร้อมกับพาฟูแล่มพุ่งขึ้นมาจบในอันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีก ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 2 ได้แก่ เพอร์วิส เอสตูปิยาน แบ็กซ้ายทีมชาติเอกวาดอร์วัย 25 ปี ที่ไบรตันซื้อตัวมาจากบียาร์เรอัลด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ โดยสำหรับเพอร์วิส เอสตูปิยาน เขาเข้ามาอุดรอยรั่วหลังจากไบรตันต้องสูญเสียคูคูเรย่าออกจากทีมไป ซึ่งเขาลงสนามไป 40 นัดทำไปได้ 1 ประตูกับอีกถึง 7 แอสซิสต์พร้อมกับพาไบรตันจบในอันดับที่ 6 ของศึกพรีเมียร์ลีกและคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จ ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 3 ได้แก่ลิซานโด มาร์ติเนส เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 25 ปี ที่แมนยูซื้อตัวมาจากอาแจ็กซ์ด้วยค่าตัว 56 ล้านปอนด์ โดยลิซานโด มาร์ติเนสเขามีส่วนสำคัญที่ทำให้แมนยูพังงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพและเข้าชิงในศึก FA คัพพร้อมยังสามารถคว้าตั๋วกลับไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วย ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 4 ได้แก่สเวน บอตมัน เซนเตอร์แบ็กชาวเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปี ที่นิวคาสเซิลซื้อตัวมาจากลิวด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้นิวคาสเซิลกลายมาเป็นทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งและเสียประตูน้อยที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก มันก็มาจากบอตมันที่เข้ามาพิทักษ์เกมรับให้กับนิวคาสเซิลได้อย่างแข็งแกร่งพร้อมกับพานิวคาสเซิลไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 5 ได้แก่ฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 23 ปี ที่แมนซิตี้ซื้อตัวมาจากลิเวอร์เพลด้วยค่าตัว 14 ล้านปอนด์ซึ่งแม้ว่าฮูเลียน อัลวาเรสจะได้ลงสนามเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ แต่เขาก็สามารถยิงไปได้ถึง 17 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 48 นัดพอช่วยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ และเข้าชิงในศึกเอฟเอคัพและศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 6 ได้แก่ มานูเอล อาคานจี เซนเตอร์แบ็กทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย 27 ปี ที่แมนซิตี้ซื้อตัวมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ โดยในรายของอาคานจีก็คือกองหลังที่ล้มเหลวกับดอร์ทมุนด์แต่ทว่าได้มาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวที่แมนซิตี้ ซึ่งในตอนแรกอาคานจีนั้นถูกซื้อมาเป็นตัวสำรองเท่านั้น แต่ทว่าในเวลานี้เขากลายมาเป็นนักเตะที่พาแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเข้าชิงในศึกเอฟเอคัพและศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 7 ได้แก่ นิกโป๊ปผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษวัย 31 ปี ที่นิวคาสเซิลซื้อตัวมาจากเบิร์นลีย์ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ โดยสำหรับนิกโป๊ปก็คือส่วนสำคัญที่ทำให้นิวคาสเซิลกลายเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก โดยจากการลงสนามไป 42 นัดเขาเสียไป 33 ประตู เก็บคลีนชีทไปได้ถึง 18 นัด เซฟจุดโทษไป 3 ครั้งจากการดวล 5 ครั้งพร้อมกับพานิวคาสเซิลคว้าตัวไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 8 ได้แก่ คาเซมิโร่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลวัย 31 ปี ที่แมนยูซื้อตัวมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ โดยคาเซมิโร่เขาก้าวเข้ามาเป็นหัวใจในแดนกลางของทัพปีศาจแดง ที่นำทัพแมนยูผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพต่อด้วยเข้าชิงในศึกเอฟเอคัพและคว้าตั๋วกลับไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งคาเซมิโร่นั้นลงสนามให้กับแมนยูไป 49 นัดซัดไปได้ถึง 7 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ ดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 9 ได้แก่ กาเบรียลเชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 26 ปี ที่อาร์เซนอลซื้อตัวมาจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ โดยในรายของเชซุสเขานั้นคือส่วนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงกลางฤดูกาลเชซุสนั้นไม่ได้รับอาการบาดเจ็บหนัก อาร์เซนอลนั้นอาจจะมีผลงานที่ดีกว่านี้ โดยในฤดูกาลปัจจุบันกาเบรียลเชซุสนั้นลงสนามให้กับอาร์เซนอลไป 32 นัดซัดไปได้ 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์พอพาอาร์เซนอลจบในอันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีก และแล้วก็มาถึงดีลยอดเยี่ยมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกดีลที่ 10 ได้แก่ เออร์ลิง ฮาลันด์โค้ชกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 22 ปี ที่แมนซิตี้ซื้อตัวมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 51 ล้านปอนด์ โดยสำหรับเออร์ลิง ฮาลันด์นี่คือดีลที่ดีที่สุดในฤดูกาล 2022-2023 เลยก็ว่าได้ ซึ่งฮาลันด์นั้นก้าวเข้ามาสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งฤดูกาล ซึ่งปัจจุบันเขาลงเล่นไปแล้ว 51 นัดซัดไปได้มากถึง 52 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์พร้อมกับพาแมนซิตี้คว้าแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเข้าชิงในศึก FA คัพและศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก